วันนี้นะคะจะมารีวิว
ทีวีนิดนึง นะครับแล้วก็บอกเขาว่าวันนี้ท่านเชียร์ทีมอะไร
เลโก้นะจะเป็นตัวนี้ตัวที่หนึ่ง
นะครับส่งเข้าไปที่แฟนเพจของเรานะครับ
นี่นะเปิดข้างในมันก็จะเป็น
แกะแกะ
พี พี ที วี
แบบนี้
แกะเลย
Thailand ครับ
ก็จะแกะนะคะเดี๋ยวไปแกะก่อนเนาะ
ตอนนี้ส่งเข้ามาเยอะแล้วนะ ครับ ข้างหลังนี่ก็ทราบอยู่ว่าทีมอะไร
นี่นะแกะออกมา
อ่าส่งเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับที่แฟนเพจพีพี
มีสองกล่องที่เหลือ
ที วี Thailand นะครับ
ก็ให้พี่เต๋าต่อเอง
เตะหน้าจอ ช่อง สามสิบหก ของเรานิดนึง นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเข้าสัญญาณสดตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วนะครับ
ไหนขวา
โอ้โหรวมตัวกันแล้วอะ หวังว่าจะมันกันทั่วประเทศครับ
ใบแฝงมาอยู่นี่
เอาละครับสำหรับการถ่ายทอดสดนะครับเอ
นี่ก็จะเป็นนี้
เอสเองก็ใครที่เป็นลูกค้า
นี่จะเป็นนี่นะ
เอ เอส สามารถชมการถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี ได้แล้วครับ
ใช่ครับ คือตอนนี้ก็สามารถไปโหลดแอปพลิเคชันนะครับ เอ ไอ เอส Play ได้นะครับ ทั้งระบบของ Android แล้วก็ iOS นะครับ แล้วก็รวมทั้ง เอ ไอ เอส Play Box ด้วย
นี่อะไร
นะครับก็โหลดเอ
เพิ่มเขาให้มันนะ
ไอ เอส Play ครับ ดูเพลินสนุกทุกที่ครบทุกความบันเทิง
นี่แก
ดูทีวีสดได้ตลอดร้องคาราโอเกะได้ทุกที่
ไหนดูด้วย
เต็มอิ่มกับหนังซีรีส์กีฬาคอนเสิร์ตและการ์ตูน
ทำไมทำไม ไม่ได้ อ่ะ
พร้อมทุกรูปแบบความบันเทิงสุดพิเศษครับ
ครับ เรากลับมาคุยเกมกันต่อ คราวนี้เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันและ
โอ้ ย
เมื่อกี้ย้อนอดีตไปตั้งแต่เปิดซีซั่นนะครับ มากันที่แมนยูไนเต็ดก่อนฮะโค้ชสะสมครับ ชนะล่าสุดในลีกเอาชนะเวสต์แฮมได้ สองศูนย์
อือฮึ
นี่เป็นแบบพวกเลโก้นะ
เอ่อความโชคดีของของแมนแมนเชสเตอร์
อ่ะกล่องยังไงอ่ะ
เริ่มเริ่มประเจิดสูง โอเคเกมเนี้ย หลายคนมองว่าเวสต์แฮมเหมือน underdog ซึ่งอาจจะแมนยูอาจจะลำบากแต่สุดท้าย
ฮะ
ใบแดงซึ่งมันมันเกิดขึ้นเร็วขึ้น